ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อจะได้จัดเตรียมนะครับ บอกบุญไปยังท่านสาธุชนคนใจบุญนะครับ อีกทำรถหนึ่งนะครับ เพื่อ ในการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับ เสนาสนะต่างๆ หรือแม้แต่ นะครับ อาจารย์ แก้วนะครับ ที่มันแตกชำรุดได้เนาะ ก็มีแต่เสื่อมไป นะครับ ท่านนำไปใช้บางทีเอาไปใช้แล้วก็ เอามาไม่ครบนะครับ เอามาบ้างเอาแก้วบ้างใส่มาบ้างนะครับ ทีนี้ขนาดนะครับ ขนาดก็ไม่เหมือนกัน ประกาศไปยังท่านสาธุชนที่ขอหยิบขอยืมนะครับ เครื่องใช้ไม้สอยนะครับ ถ้าแตกชำรุดหรือสูญหายนะครับ ท่านไม่ต้องเอามาเพิ่มเนาะ นะครับ ท่านไม่ต้องนำมาเพิ่ม อันไหนแตกก็แตกไปนะครับ แล้วก็แจ้งยอดกับทางวัดก็แล้วกันว่า ชำรุดเสียหายไปเท่าไหร่นะครับ ก็สนนราคาเราก็ชดใช้มาตามสนนราคาจริงนะครับแก้ว